วันนี้จะมีเรื่องรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ D11A มาเล่าสู่กันฟังนะครับ D11A มีพื้นฐานที่พัฒนามาจากระบบจรวดหลายลำกล้องของ Elbit System ประเทศอิสราเอลเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ โดยเป็นแบบ PULS Precise and Universal Launching System ซึ่งมีความสามารถนะครับเรื่องความแม่นยำและระยะยิงได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตรเลยนะครับ D11A นะครับใช้รถยนต์บรรทุกหรือรถแคร่เช่นเดียวกับระบบ เอ ที เอ็ม จี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรของเรานะครับคือรถยนต์บรรทุกทาตราที่มาจากสาธารณรัฐเช็กนะครับและเปิดตัวไปแล้วนะครับในงาน Defense and Security สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งระยะเวลานี้นะครับเข้าใจว่าน่าจะเริ่มผลิตกันไปแล้วนะครับและถูกจัดหาเข้าประจำการในกองทัพบกไทยและกองทัพเรือไทยนะครับรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ D11A ใช้ท่อนยิงแบบ modular นะครับสามารถทำการยิงจรวดนำวิถีและไม่นำวิถีได้หลายแบบในลำกล้องแตกต่างกัน โดยจรวดที่ใช้นะครับอาจจะเป็นจรวดอาคูราขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรระยะหวังผล สี่สิบ กิโลเมตรจรวดเอ็กตราขนาด สามร้อยหกมิลลิเมตรระยะยิงหวังผล หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และที่จ่าว่าเจ๋าสุดนะครับคือจรวดนำวิถีแบบ Predator Hawk ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรระยะยิงหวังผลถึง สามร้อย กิโลเมตรเลยนะครับซึ่งตามข่าวนะครับตอนนี้อย่างน้อย สอง ระบบนะครับถูกส่งเข้าประจำการแล้วที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดหนึ่ง และยังมีการผลิตเพิ่มอีกหลายระบบเลยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ D11A มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ